ก็สบายดีเนาะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้าวันคริสต์มาสเนาะอ่ามื้อนี้ข้าพเจ้าสิไปเซอร์ไพรส์พ่อเนาะเอ่อของขวัญไปเซอร์ไพรส์พ่อบ่ฮู้ว่าเพิ่นนอนตื่นหรือยังเนาะตอนนี้เนาะอืมสันกาเฮาก็ไปติดตามกันเลยเนาะว่าพ่อเราสิตื่นหรือบ่เนาะ ก็มีของขวัญแล้วก็มี gift card แล้วก็เบียร์หนึ่ง box เนาะอืมนั่นก็เดี๋ยวก็ฮอด เดี๋ยวก็ฮอดใกล้ๆสิฮอดเนาะอันที่หนึ่งนี่ข้าพเจ้าเตรียมไว้ให้ของขวัญที่พ่อมักเนาะเอ่อพ่อมักมักที่สุดนี่เออมันไม่หยังว่าฉันเอาไป อันนี้ก็คือเบียร์เนาะบัดไวเซอร์เนาะอืมหนึ่ง box ของขวัญ ก็สิบ่มีอันใดพอมีค่าพอส่ำใดดอกเนาะแต่ว่าอาจจะมีค่าทางด้านจิตใจเนาะแล้วก็อันนี้มีของขวัญอีกกล่องหนึ่งเนาะเออของขวัญอีกกล่องหนึ่งเนาะอืมในนี้สิมีหยังกระทาบไปเบิ่งพร้อมกันว่าพอเปิดแล้วสิมีหยังแน่เนาะอืมนี่ของขวัญกล่องบักใหญ่เนาะอืมจากลูกเนาะนี่เนาะที่เป็นของขวัญให้พ่อเนาะอืม แล้วก็ยังอีกบ่หมดเอ่อยังอีกอันหนึงก็คืออันนี้เนาะซองแดงไผก็คงจะฮู้ว่าในซองแดงจะมีอย่างแน่เนาะอันที่หนึ่งก็คือมี gift card อันที่สองก็อาจจะมีเงินมีอย่างซำใดเนาะอืมสันกาเราไปลองลุ้นนำกันว่าพ่อเปิดแล้วพ่อสิรู้สึกจังใดเนาะอืมเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยเนาะอันนี้ของมักเพิ่นเนาะเอออันนี้ของมักเพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งแล้วเพิ่นสิตื่นเต้นดีใจนำอันนี้พี่แหละเนาะ Hello
มีว่ากระแจนี่
Hello
ฮาย
Hello มาแล้วมาแล้วมาแล้วของขวัญมาแล้วของขวัญอ้าว Merry Christmas
โอ้ของของควร Merry Merry Christmas
เออ ดีใจบ่
อืมโอเค Merry Christmas อ่า
ดีใจบ่
Merry Christmas
ของขวัญ Merry Christmas
นี่คือนะบ่แม่นเอาอันส่งกางเกงในมาให้บ่นี่
เอ อ ว้าย
อ่า Merry Christmas เลยนี่เด้อ
Merry Christmas Happy New Year
อ่า Happy New
Merry Christmas
Year วันแม่งว่าอย่างนี้
อ่า
อ่า Merry Christmas Merry โอ้ข้างว่าเงินหลายเท่าเว้ย
เออ อ้าว Merry Christmas เด้
โอเค Merry Christmas Happy New Year เด้อโอเค
โอ
Happy New Year ไอ้เปิดของขวัญกันเด้อนี่เด้
้ เอาเปิดของขวัญเปิดของขวัญ
อ
อืมของขวัญคริสต์มาส
อืม อ่านี่นั่นน่ะเท่าลูกชายข่อยเท่าสมซอย
จากลูกชาย
เพิ่นเอาอันของขวัญปีใหม่ไม่พอ อืมบ่ได้มาอันนี้เพิ่นค่าเวียกค่างานเพิ่นบ่ได้มาพี่เพิ่นก็เอามาให้เอออันนี้ปีใหม่ ปีใหม่แล้วนี่ของขวัญคริสต์มาสปีใหม่แล้วนี่ไม่เปิดอะไรนี่ได้เออไปอันอันนั้นอันนั้นส่งไปให้ลูกแก้วนะเด้อ
อืม
บอกให้ลูกแก้ว บอกให้แม่พอดแน่
อืม
Happy Merry Christmas Happy New Year ทุกทุกๆคนลูกหลานเท่าแสงเท่าโฮมเท่าลานีเท่ายังเกเท่าอ่ายังเกตืมหั่นน่ะอืมโอ้ยแขวก็บ่ดีเนาะหามึง
Merry Christmas
<laughs> บ่ได้ปิดบ่ได้ปิดแขวเมื่อกี้แล้วเว้ยเออแขวก็ร้อนเพราะแขวเออ
อืม เออ เออรอดแล้วล่ะ
เออใส่เอาเดี๋ยวเปิดก่อนเอาเอามีดมีดมีดเปิดก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดก่อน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 มีดมาเปิดได้เว้ยใช่แต่เอ้ามีดกูไปใช้แล้วปะนี่เอ้ามีดอยู่ใช่ได้เออนี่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 
เอาเอาเอา เออมีดใหญ่ก็ได้
เอามีดใหญ่ก็ได้เนาะ
อืม
โอ้มีอย่างเนาะนี่เนาะ
โอ้ยตื่นเต้นได้แม่ตื่นเต้นได้แม่โอ้ยโอ้ยรุ่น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 ของคนรุ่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 น
อ่ะต้นไม้นี่อ่า
อืม
ฮะ
โอ้
อ่าว้ายโอ้ยว่าขายยากแต่เว้ย
<coughs>
อ่า
ของขวัญนะก็ต้องขายยากตัวเนาะ
โอ้ยจะมาขายยากแค่สงสัยจะเป็นอีหยังเนาะนี่เนาะ
อืม อืม
เอาเด้อวันนี้เด้อเปิดของขวัญนะเด้อนี่เด้อโอ๊ตนะเด้อ
แองแอ งแองแอ
แอ
ง
นโฮ
แองแอ
เทล
ง
อ่าอ่าเร็วสิเร็วสิคมกันนะ
โอ้ เออ
เอาเสน่ห์กันเด้อนี่เด้อผมเราได้นี่ได้
เออ yeah
ว่าอ้ายเอออ่ะ
เซอร์ไพรส์
เอาผมจากไหนนี่
แล้วก็ล็อกซิปมันออกก่อนตี
โอ้เปิดชิป
อืม
โอ้เปิดชิปนี่เนาะ
อืม
โอ้มันก็มีหลายสองสิบแท้โอ้ thank you very much thank you very much เด้อนี่เด้อขอบใจละลายเด้อของขวัญเด้อนี่เด้อจากลูกชายเด้อนี่ได้เออเอาตัวนี้ก็เออพี่แต่นั่นเนาะอ้าวมันก็แม่เว้ยอืมอืม
อืม เสื้อโค้ทหนัง อืม อ่ะซุปใส่ก้อนจะเฝ้าไปทอดมันก็ได้
อ่าถอดออกกันจะก่อนเอานั่นไม่
<laughs> เดี๋ยวเขาว่ามวยของใหม่
ของใหม่ดิเอา
เออ
ของว่าชุบก็ได้นี่ได้
อืมโอ้รอแทบบัดนี้เสื้อเสื้ออันนี้เขาเสื้ออย่าง
อ่ะ
เสื้อแวดบ่เสื้อโค้ท
อันนี้เสื้ออันอันนี้เสื้ออันอันนั้นเสื้อกั๊ก
โอ้เสื้อกั๊ก
กั๊กของอัน ອ່າໄດ້ບໍ່ກັນ ນັ້ນນະ
อืมอืม อุ่นบ่
ແລ້ວກໍ ໄປໄປແຍກແມ່ນຄຳແລກກໍເດີນີ້ເດີ
ເອີ
ເອີອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ແຍກແວ່ນດອກເວີຍ ລະອາຍ ຕົວເອງ
ເອີ ໂອ້ຍ ເອີ ໄດ້ ແວ່ນຢູ່ ທາງຫຼັງ ຢູ່ທາງຫຼັງແວ່ນ
ມັນ ເຖົ້າ ເອີນີ້ເດ້ນີ້ເດ້ນີ້ເດ້
ອືມ
ໂອ້ຕາຍກູຈະມັນຈະສູ້ທີ່ໄຫ
<laughs> สิ
ນວດຫ້ານີ້ກໍ ຍາວຢູ່ ໄດ້ນີ້ໄດ້
ໂອ ້ ยาย ยายน้อยเห็นสิบ่หัวเราะบ่น้อ ว่ารอแท้น้อสิว่า
ເອີຍ
เออ
ໄດ້ກັນໄດ້ກັນ
โอ
ໂອ້ ຈ້າ
้ เด้อ
ເອ
สุดยอด
ີຈ້າ
เออ เออ
ໂອ້ ອ່າກໍ
เอากิฟเปิด gift card เปิด gift card ดูดิ
ອ່າຮະ
เปิด เปิด gift card ดูสิ
ອັນໄຫນ
เปิด gift card น่ะนะ ไอ้ card card
ອໍ ຂາດນີ້ ຫວາ
เออเออเปิดซองดูดิ มีอย่างแน่
ໂອ ້ເບິ່ງກ່ອນເດີນີ້ເດີ
อืม อ่านให้ฟังนะ
ເອີອັນນີ້ it's must uh, wonderful time of the
เอ้ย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 มีอย่างเฮียฮะ
ໂອ້ຍ
ฮะมีอย่างเฮีย
ເງິນນີ້ອ່ະ
โอ้โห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 
ມັນຮູ້ ອອກ
ตาย
ໂອ້ຍ ມັນມັນຫຼົ່ນມັນ ມັນມັນລວກ
อืม โอ้ อยู่ใน card มี มีอย่าง
ເອີ ໃນຂາດນີ້ມີຫຍັງໜໍກໍໄດ້
โอ้ย มีเท่านั้นแหละ
ອ່ານີ້ກໍອ່ານເບິ່ງ ຕົວ
โอ้ โอ้ อ่านเบิ่ง อ่านเบิ่ง อ่านให้ฟังดังๆ
ເອີ Merry Christmas Happy New Year See what I mean and ອ່າຂໍໃຫ້ພໍ່ມີສຸຂະພາບແຂງແຂງແຮງຮັກພໍ່ທີ່ສຸດໃນໂລກ Thank you so much me too ສາວຫ້າສິບສອງເศร้าໂຫຍລວງອະໄພ <laughs> ໂອເຄ Thank you very much ໂອ ເຄ
เอ อเอาเอา
ອະໄລ
talk to everybody.
ອ່າຮະ
Talk to everybody.
ອ່
Thank you.
າ <coughs> everyone you know uh twenty-five twenty-six and twenty-seven and uh twenty-eight twenty-nine thirty yeah for the uh just before I I I gotta work be you know in the company or the factoring yeah and the factoring uh I get the some uh, from the factoring uh factoring or the company about uh, the, the, maybe turkey maybe I like it turkey I take a turkey you know maybe I like it on the ham I take the ham
เออ อวยพรอวยพร อืม
but right now it's uh it's too old you know a long time maybe it's four years ago later four forty years ago later
เอาอวยพรคริสต์มาสวันนี้
yeah for uh Christmas Every year, every year, I I be done, you know, Christmas, Merry Christmas, uh, Happy New Year, every year, every year. But right now, I do not uh, to be done because uh, you know, uh, because about I I can uh, to think and uh, to remember, you know, I can to think to remember because right now, uh, maybe uh, forgot, maybe forgot and right turn and left turn, up there, down there, you know, a lot. Uh, thank you very much, my son, สมซอยหลวงอภัย Thank you so much.
เออ Merry Christmas everybody.
Uh, Merry Christmas, everyone, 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 Merry Christmas. Thank you. Bye bye.
Merry Christmas จ้า มีความสุขเยอะๆนะ ยังไงก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองมีมากๆ ไม่อับไม่จนมีโชคมีลาภขอให้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะจ๊ะ.